ชีวิตล่าสุดนั้นชูวิทย์สุดเรียบง่าย ใช้ชีวิตบนรถบ้านกับหมาคู่ใจค่ำไหนนอนนั่น เปิดชีวิตล่าสุดชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หลังปิดฉากเส้นทางนักแฉ ขอใช้ชีวิตเรียบง่ายสงบสุขอยู่กับครอบครัว รักษามะเร็ง จากกรณีที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองนักแฉชื่อดัง ได้ออกมาเผยถึงอาการป่วยเป็นโรคมะเร็ง ขอใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายต่างจากคนอื่น ให้เต็มที่ หมอก็เตือนแล้วพฤติกรรมการกินเหล้าสูบบุหรี่และทำงานหนักนั้นอย่าทำ ตนจึงถามหมอกลับไปว่า หากเลิกทำแล้วจะหายหรือไม่ แน่นอนหมอตอบว่าไม่ ดังนั้นจึงขอเลือกทำดีกว่า เพราะทำแล้วมีความสุข จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง นายชูวิทย์เผยว่าตนเองนั้นไม่เลือกวิถีชีวิตที่ต้องกินตามหมอสั่ง เพราะกินแล้วก็ไม่หาย ซึ่งเหมือนว่าถ้ามันไม่หายก็ซ้ำไปเลยให้มีความสุข วันนี้เราต้องมีความสุข ฉะนั้นตนจึงอยากบอกทุกคนว่า ไวน์ขวดละ 300,000 มึงรีบเปิดกินเลยนะ กินซะตั้งแต่วันนี้ เพราะกูไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะได้กินหรือเปล่า นั่นคือการนิยามการใช้ชีวิตของตนเอง บางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิต ดังนั้นชีวิตใครชีวิตมัน ตนเลือกวิถีทางนี้แล้ว มันเป็นวิถีทางปลายทางของตน ซึ่งตนเป็นคนใช้ชีวิตแบบนี้ เลือกเอาความสุขในวาระสุดท้าย ล่าสุดผู้ใช้งาน TikTok ได้เผยคลิปของนายชูวิทย์นั่งพักทานข้าวข้างรถบ้านของตนเอง กับสุนัขคู่ใจอย่างเรียบง่าย บริเวณแหลมแท่นบางแสน มีแคปชั่นว่า เฮียชูวิทย์มาพักผ่อนพร้อมกับรถบ้าน ใช้ชีวิตเรียบง่าย หลังจากที่คลิปนั้นถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจให้นายชูวิทย์ต่อสู้อาการป่วย เช่น ลุงชูวิทย์น่าจะปล่อยวางแล้วมั้ง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงหายจากโรคร้ายครับ ความสุขที่แท้จริงครับคุณชูวิทย์คือปลีกวิเวก แต่ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขมากที่สุด สู้ๆนะครับ ดีที่สุดปล่อยวางชีวิต เราจะได้อยู่ไปนานๆไม่เครียดเป็นต้น